สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของฉัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครอบครัว บางครอบครัวอาจมีขนาดเล็ก บางครอบครัวอาจมีขนาดใหญ่ แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสมาชิกในครอบครัวนั้นๆครับ บางครอบครัวอาจประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก แต่บางครอบครัวอาจมีมากกว่านั้น เช่นอาจมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายประกอบอยู่ด้วย แล้วนักเรียนรู้หรือไม่ว่าบุคคลเหล่านั้นเราเรียกว่าอะไรกันนะ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้ว ตามคุณครูไปเลยครับ พ่อของพ่อเรียกว่าคุณปู่ พ่อของแม่เรียกว่าคุณตา แม่ของพ่อเรียกว่าคุณย่า แม่ของแม่เรียกว่าคุณยาย พี่ของพ่อและพี่ของแม่ที่เป็นผู้ชาย เรียกว่าคุณลุง พี่ของพ่อและพี่ของแม่ที่เป็นผู้หญิง เรียกว่าคุณป้า น้องของพ่อเรียกว่าคุณอา น้องของแม่เรียกว่าคุณน้า พี่ของเราที่เป็นผู้ชาย เรียกว่าพี่ชาย พี่ของเราที่เป็นผู้หญิง เรียกว่าพี่สาว น้องของเราที่เป็นผู้ชาย เรียกว่าน้องชาย น้องของเราที่เป็นผู้หญิง เรียกว่าน้องสาว ก็จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องราวของครอบครัวของฉัน และความสัมพันธ์ในครอบครัว นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะครับ ระบายสีให้สวยงาม วันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ